ตาม
ตามเลย
อยู่เลย
มันจับไปเต็มเลยตัวมันจับไปเต็มเลย
นู่นอยู่นู่นแล้ว
เอาติด
มาดูครับถ้าหมึกหลุดนะครับทำยังไงครับ ถ้าได้เลยสวยเลยคลิปนี้ สำหรับมือใหม่นะครับ หย่อนไป ด้วยเหรอ นี่ครับหมึกมันอยู่ตรงนี้นะครับ หย่อนไหมหย่อนไหม นี่ครับโยนโยไป ใกล้ๆครับดูว่าบางทีมันก็ไม่ไปไหนนะครับ ถ้ามันยังไม่เจ็บมันจะจับอีกครั้งครับ มันจะซ้ำอยู่ด้วยครับ นี่เห็นไหมครับ ครั้งที่3แล้วนะครับนี่ ลักไปลักไปนู่นเอ้ย จ้า
จับมันไม่เต็ม
หลุดอีกแล้ว <laughs> มันกอดนะ บอกให้มันดึงไปก่อนก็ได้ถึงวัด ใส่เลยเดี๋ยว
เอาเลยนะหักเลยนะ
ครับครับ ให้มันหลากไปถึงกับวัดปุบเลย นี่ครับ มันจะกอดโยนะครับ เราก็ปล่อยให้มันลากไปครับแล้ว เหมือนวัดปลาครับให้ มันเงี้ยงมันติดในตัวนะครับ จะได้อยู่นะครับ ถ้า <laughs> ไม่อยู่ก็ศูนย์เลยครับ เทคนิคง่ายๆครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะได้ผลไหมไม่ นี่ วัดแล้วครับไอ้อย่าลุดแล้วไม่เต็มไม่เต็มเดี๋ยวจะไม่แล้วเดี๋ยว ไป <laughs> ให้มันขาดก่อนให้มันหลากไปสักนิดก่อนนะเดี๋ยว ให้มันหลากออกไปเลย ปล่อยมันหลากเลยเดี๋ยวเปิดไฟมันตามมันดึง ปล่อยเลยปล่อย หลากเลยอันนี้ นี่ครับเห็นไหมครับได้ผลนะครับ
โอ้โห
มันอย่างกอดอยู่เลย
ต้องเจ็บเลย
ไล่ตีเกินเนาะน่าจะเจ็บไปอ่ะ
วัดเลย
เนี่ยน่าจะเตะ ลากไปนู้นลากไปนู้นเดี๋ยวผมชน หลาเดี๋ยวปล่อยวิ่งปล่อยวิ่งก่อน ประกาศไปทางโกเฉียวนู้น
เดี๋ยว
ดึงไปทำไมผือขาเลย ถึงมาตอนล่างปั๊บมันดิดชุ่มไม่ไหน
ลอย
เรียบร้อย
ชั่ว
ไม่ หมึกกระดองครับอี มาอีกตัวเลยครับหมึกกระดองนะครับ ไง นี่รถถัง ชัวร์ชัวร์ ไอ้ เต็มที่ 4ของวันนี้เลยครับ ยื้ออยู่พักใหญ่ครับ
นี่เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ผมใช้ประจำครับเวลาหมึกมันเขี้ยวครับมันก่อโยนะครับไม่ยอมจับโย ไม่เดินชบาครับ
สำหรับวันนี้ก็ต้องจบที่ไว้เพียงเท่านี้นะครับกลับกันก่อนครับ
ปล่อยให้มันลากเหมือนปลาครับวัดเหมือนปลาเลยนะครับ
ทรหดอดทนครับ
ส่งสายหน่อยครับ
กว่าจะได้สักตัวนะครับ
เจ๋มเลยนะครับลองไปใช้กันดูหากชื่นชอบก็ช่วยกดติดตามครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กันนะครับ
ดูครับปีนครับ
สำหรับวันนี้ก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ได้ไหมได้